วันนี้ก็เลยจะมาให้คุณมะม่วงนะครับทำโอเด้ง
ออมุกออมุก
หม้อโอเด้งไม่ได้
อันนี้คือ ทำให้ซุปอร่อย
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
เขาอันเดียวกัน โอ้โห
โอเคมา สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะเป็ดแมงโก
บ Fat Mango Channel เย้สวัสดีนะคร
ชิน่า สวัสัดีค่ะ
บ EP นี้เราจะทำอะไรกันดีครับ
ทำอาหารดีกว่า
ทำอาหารเหรอครับ อาหารถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ 엄마 절로 가? ไป
EP นี้นะครับเราจะมาทำอาหารสตรีทฟู้ดกันดีกว่าของเกาหลีคุณ
อาป้านั่งตรงนี้เขาบอกว่านั่งตรงนี
อะไรครับโอเค ป้านั่งตรงนี้โอเค
้ อ๋อ
โอเคยัง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคนะครับวันนี้เราจะมาทำสตรีทฟู้ดกันคุณเคยไปเกาหลีไหมครับ
คุณอะไรเนี่ยจะไม่ใช่คนไทย
เป็นคนอะไร
คนเกาหลีอ๋อเคยไปแล้วค่ะ
คนเกาหลีนะ เคยไปแล้วนะครับ
ใช่นานแล้วค่ะ
ที่เกาหลีเนี่ยจะมีสตรีทฟู้ดใช่ไหมเป็นอาหารยอดฮิตของเกาหลีเลยวันนี้ผมอยากจะกินมากๆผมก็เลยซื้อวัตถุดิบมาให้คุณวันนี้ก็เลยจะมาให้คุณมะม่วงนะครับทำโอเด้ง
ใช่ ออมุกออมุก
หม้อโอเด้งไม่ได้ถ้าไปที่เกาหลีนะครับไปซื้อร้านเนี่ยห้ามพูดโอเด้งเขาบอกว่าไม่ใช่โอเด้งนะ
ปกติโอเด้งออมุกคล้ายๆกันนะ
เหมือนกันนะแต่ว่าโอเด้งนี่คือคนญี่ปุ่นกินนะครับแต่ว่าเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าโอมุกนะครับโอมุกใช่ไหมโอมุกใช่ไหมโรฮา
ใช่ โอ้ ออมุก ออมุก
แล้วก็วันนี้ก็เลยจะให้คุณทำโอมุกหม้อไฟ
อ อมุกทางนักอดทำไมทางนักอดทำไมมาทำแบบเนี้ย
ทังเหรอ นี่ชอบดูนมอมม่า วันนี้ก็จะไปทำเปิดสูตรโอบุกหม้อไฟทำให้สวยๆนะ
ทำไมต้องสวยอ่ะ
เฮ้ยทำให้อร่อย ทำให้อร่อย โอเค
ครั้งแรกนะคะน้ำซุปอร่อยทำให้อร่อยก่อนนะคะแบบนี้คือเรียกว่าอะไรข้างในมีกุ้งมีอะไรนะคือทาชิมะเรียกว่าอะไรนะ สาหร่ายแอนโชวีแบบนี้อันเนี้ยก่อนทำอาหารทุกครั้ง ใส่อันนี้เลย คือคนเกาหลีปกติใช้ง่ายมากแบบนี้ใส่เลยแล้วก็อันเนี้ยทำให้ซุปอร่อยขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยเมืองไทยก็มีนะคะ โคเรียมาร์ทที่มีเลยอันนี้เรียกว่าทาชิมะแพ็คแต่ว่าถ้าไม่มีแล้วอ่ะก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่ามันใส่อร่อยขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็อันนี้คือ soy sauce นะคะแต่ว่าเนี่ยใครเมืองไทยก็ขายอยู่ทำให้ซุปอร่อยคืออันนี้เรียกว่ากุกกันจังนะคะกุกกันจังกุกกันจังแล้วก็อันเนี้ยทูน่าซอสนะคะอันนี้ทำให้อร่อยขึ้นด้วยแล้วก็อันเนี้ยแป๊บเดียวเวลาร้อนแล้วออกได้เลยแล้วก็ทิ้งเลยแกเตรียมอันนี้ก่อนเขาบอกว่าเมื่อกี้รังสิตบอกว่าทำให้สวยใช่ไหมคะก็เลยต้องทำให้สวยต้องใช้อันนี้ถ้าใส่แค่นี้เขาไม่ชอบไม่สวยไง โอ้กินเยอะมากค่ะเนี่ยก็สตรีทฟู้ดเยอะมากใช่ไหมคะแล้วก็เวลาหนาวอ่ะชอบกินอันนี้เพราะว่าอร่อยแล้วก็ร้อนด้วยอันนี้ใส่เลยนะคะนี่เอาหมกก่อน ใส่เลย นี่แล้วก็ใส่ต้องใส่ทำ ซุปอร่อยใช่ไหมคะใส่อันนี้ อันนี้ทูน่าซอสก็ใส่นะคะ หนึ่งช้อนโอ้ยใส่เยอะเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วชิมก่อน อะไรอ่ะ จืดเลยอ่ะโอเคใส่ จืดแล้ว ใส่เกลือนิดนึงค่ะเพราะว่ามันอร่อยกว่า อันนี้ต้นหอมตัดแล้วแล้วก็ในตู้เย็นใส่ตู้เย็นเก็บไว้แล้วตอนนี้แข็งอยู่ก็ใส่เลย
อันนี้พี่มะม่วงเคยพาพี่อ้วนไปกินไหมคะที่เกาหลี
อ๋อเคยพากินแล้วเขาชอบออหมูมากๆเพราะว่าอร่อยมากแต่ว่านี่ตอนนี้ทำแล้วใช่ไหมคะอร่อยมาก สวยด้วย หอมจังเลยอ่ะ ภาษาเกาหลีกับมะม่วง
เดี๋ยวมะม่วงสอน
วันละหนึ่งคำใช่ไหมคะดูในซีรีส์พูดบ่อยๆแบบนี้อ๋อ근데แบบนี้เคยฟังใช่ไหมคะ근데 근데 근데คืออะไรคือว่าแต่ว่าแบบนี้นะคะ그런데พูด그런데เนี่ยชัดนะคะแต่ว่าพูดง่าย근데จริงๆแล้วอ่ะ그런데แต่ว่า근데 근데 있잖아 근데คือแต่ว่าแบบนี้ถ้าอยากดูต่อไปเข้ามา FatMango Channel นะคะโอเค
อือหือเสร็จหรือยังครับเนี่ย หอมจังเลยครับ
หอมหรือสวย
กลิ่นก็หอม คนก็สวย นะฮะ
ปากหวานจริงๆ
วันนี้เสื้อใหม่ซื้อไปที่ไหนครับเนี่ย ซื้อมาจากไหน
กะโอ้โห2 ปีแล้ว
ซื้อมา2 ปีแล้ว
แค่หนึ่งครั้งใช้
โอ้น่ากินมากเลยนะ
จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะลงมากินเนี่ย คุณไปกับผมก่อนได้ไหม
ไปไหน
ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอเคโอเคไป
โรฮาไปพระเจ้า
가자 가자
ไป
일라 가자 가자
มาแล้ว โอ้อะไรครับ
อยากไปข้างนอก
อะไรครับ เข้าห้องไม่เอาเหรอ
เพราะเขาคิดว่าจะนอนไง
ต้องไปดูเซอร์ไพรส์ก่อนโรฮา
เซอร์ไพรส์มีอะไร
โรฮาไปดูเซอร์ไพรส์
คนนี้เซอร์ไพรส์ตลอด
<laughs> ปิดประตูด้วยครับ
อะไร มีประตูด้วยทำไมอยู่ในห้องน้ำเซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะไม่รู้
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ เห็นอะไรไหม
เหมือนสกปรกอยู่อ่ะ
เหมือนสกปรกอยู่
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอ
มองต่ำๆหน่อย อย่ามองสูงครับ
ตาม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  โอ๊ยโอ๊ย อะไรอ่ะโอ้ อันนี้ฟ้าชักโคใช่ไหม
ฝาชักโครกครับ
ไอ้บอกแล้วอย่าใช้อันนี้ที่เกาหลีใช้เนี่ยทุกที่เลยอ่ะก็เลยคิดว่ามะม่วงอยากใช้นี้ชินแล้วใช่ไหมคะปกตินี่ฉีดตูดอื่นเนี่ยไม่ยังไม่ชินอ่ะแรงขึ้นไปอ่ะก็เลยอันเนี้ยบอกแล้วไงอยากใช้ไงแต่ว่าเขาว่าไม่ฟังเลยอ่ะแต่ว่าอยู่ดีๆเปลี่ยนแล้วอ่ะโอ้สงสัยด้วย
พูดเยอะมากเลยครับ
เพราะดีใจไง
ที่เกาหลีไม่มีที่ฉีดตูดเหรอ
ไม่มีเลย
อุ๊ยอุ๊ย
เวลามาเมืองไทยครั้งแรกตกใจค่ะเพราะว่าโอ้อันนี้ฉีดตัวแล้วเขาบอกเลยฉีดแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บมา
เนี่ย <laughs>
ก
นี่เขาบ่นตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเมืองไทยบอกว่าผม้อ่ะทำไมไม่มีฝารองนั่งแบบนี้
โอ
ผมบอกว่าถ้าเกิดจะทำฝารองนั่งแบบเนี้ยผมต้องไปติดปลั๊กติดไฟฟ้า มันไม่มีปลั๊กจะให้ติดยังไง แต่ตอนนี้
ไม่ อ๋อ
ผมรู้แล้วทำยังไงไง
ทำยังไง
นี่ เอริทอยเลตโต้นะครับ ผมรู้ว่าที่เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยฮิตมากแบบนี้
อ๋อ อืมใช่
ผมก็เลยรีบสั่งมาเลย
บอกแล้วไม่เชื่อจริงๆอ่ะ
นี่นะครับเอริทอยเลตโต้นะครับ ฝารองนั่งฉีดชำระกึ่งอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าทำให้บ้านเนี่ยดูมินิมอลขึ้นมาเลย ห้องน้ำดูสวยขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ต้องใช้ปลั๊กเหรอ
ใช่ครับ ไม่ต้องใช้ปลั๊กเลยนะครับเพราะว่ามัน้ทำงานด้วยแรงดันน้ำคือถ้าบ้านมีปั๊มน้ำอย่างเงี้ยสบายเลยพุ่งแรงมากนะครับ
โอ
มันใช้แรงดันน้ำฉีดขึ้นมา
อ๋อ
ก้านมันเนี่ยตอนแรกอะถ้าเราไม่เปิดมันจะหดเข้าไปนะครับ เก็บอย่างดีเลย แต่พอเราเปิดปุ๊บมันจะยื่นออกมาแล้วก็ฉีดน้ำออกมาครับ
อ๋อเก่งจังเลยอ่ะอันนี้กินเมื่อไหร่อ่ะ
นี่ เอามาตรงนี้มาตรงนี้นี่
อะไร โอ้
สายฉีดเอาออกไปแล้วครับไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าคุณไม่ชอบผมก็เลยเอาออกไปให้
โอ้ โอ้โห
นี่นะครับนี่เอาดูแบบคร่าวๆอ่ะฉีดแบบเบาๆก่อน
โอ้ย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 뭐야
ใช้แรงดันน้ำนะครับ คือเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ใครที่ห่วงว่าไม่มีไฟแล้วน้ำมันจะฉีดแรงหรือเปล่า นี่เปิดแค่ 10% นะครับมันยังฉีดแรงขนาดนี้
อ๋อ
ถ้าเปิดแบบ
ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ย
<laughs> นี่นะครับ
เหรอ
มันมีตัวโหมดอยู่ 2 แบบนะครับ คือสำหรับฉีดก้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวสำหรับฉีดของผู้หญิงนะครับ เราก็แค่หมุน มันก็จะเปิดนะฉีดออกมานะครับ ฝาชักโครกใครที่บ้านเก่าแล้วก็เปลี่ยนปุ๊บจะดูใหม่ทันทีนะครับ แบบนี้เลย
อืม อืม โอ้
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 ดูเสียงดิครับโอ้ยน้ำพุ่งออกมาทางนี้เลยดูดินี่ปิดฝาชักโครกอยู่นะ
ว้า โอ้
พุ่งแรงมากนะครับแล้วไม่พอนะครับมันยังมีระบบ self cleaning ด้วยนะมันจะทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับ
อืม
การฉีดเนี่ยทำความสะอาดด้วยตัวเองก่อนและหลังใช้นะครับแต่ว่าวิธีการดูแลรักษาก็จะมีตรงนี้นะครับเราก็สามารถอ่านได้มี
อืม
วิธีการใช้งานและบอกวิธีการทำความสะอาดด้วยเวลาปิดฝาชักโครกบางทีปิดแล้วแบบปุ้งปั้งโอ้โหดังใช่ไหม
ใช่
อันนี้ soft close ครับนี่
โอ
เหมือน้ประตูเลยนะครับ soft มากแล้วติดตั้งไม่ยากนะครับติดตั้งง่ายมากๆเลยนะครับแค่ดูตามที่วิธีการนะครับแล้วก็ติดเนี่ยทำตามเขาเลยนะครับไม่ยากเลยสามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือถ้าใครอยากจะได้ช่างมืออาชีพเขาก็มีบริการให้นะครับ
อ๋อ
หรือว่าถ้าอยากให้ผมไปติดให้ที่บ้านก็ได้นะมันเปลี่ยนง่ายมากครับ
อ๋ออันเนี้ยถ้าซื้อที่ไหนดีอ่ะ
ไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้แบบนี้นะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลสั่งซื้อง่ายๆผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ Facebook Eri Toiletto
อ๋อ อ๋อ
หรือว่า Shopee Lazada ชื่อร้าน Eri Toiletto Official นะครับ
แอรี่ โทเรโต
ไม่ต้องรอเสียนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเปลี่ยนแล้วห้องน้ำก็ดู perfect
ใช่ดูดีมากเลยอ่ะ
ง่ายๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับสำหรับช่อง
อืม
FatMango Channel นะครับลดเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับจากปกติเนี่ย
โอ้
6,500 บาทนะ
อ๋อเก่งอ่ะดีมากเลยอ่ะ
โอเค ปกติเนี่ย 6,500 บาท ซื้อลูกเพจของเรานะครับ 2,990 บาทเองนะครับ
รีบๆเลยค่ะรีบ
สินค้ารับประกัน 2 ปีส่งฟรีทั่วประเทศ
ๆโอ้โห
คุณเคยไปญี่ปุ่นไหม
เคยไปสิ
ห้องน้ำสาธารณะเนี่ย
สะอาดเลยอ่ะเออใช้ทุกที่เลยอ่ะ
มีแบบนี้นะ โอ้ใช้กันทุกที่เลยเพราะว่ามัน
ก็เกาหลีก็เป็นนั่นแหละ
รักษาความสะอาดห้องน้ำได้ดีด้วย
ใช่ป่ะ
ไปเราออกจากห้องน้ำดีกว่าโรฮาบอกว่าเราไปกินมัมมัมกันดีกว่าเนาะเพราะว่าสุกแล้วใช่ไหมครับสุกยัง
สุกแล้วค่ะ
โอเด้งตอนนี้น่าจะสุกแล้วนะครับเราไปกินกันเถอะ
โอเคโอเค ไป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 
โรฮาไป
ไปก็จะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช
โห่น่ากินมากเลยอะแต่ว่ามันไม่มีแบบใส่พริกบ้างเลยเหรอ
ใช่ลองชิมไหม อยากกินเผ็ดเหรอรู้ว่าก็ต้องกิน
ลองอ๋อลืมไปโลฮาต้องกินด้วย
อ๋อ
ลองชิมหน่อยนะครับ
ร้อนนะ โอ้ โอ้ ล้างฟันหรือยังโอ้ อันเนี้ย ขอโทษโอ้ไม่ตั้งใจ เอาจริง
เหมือนนี่เลย
อันไหน
เหมือนอยู่เกาหลีเลย
เหรอ เอาจริง นี่ซุปก็ลองกินสิ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับไหนลองโรฮากินสิโรฮาเป็นไงบ้าง
นัว นัว อ่ะ เอาอันเดียวอันตราย
เนี่ยอร่อยนะ
โอ้โห
โอเคมานี่
암 노아야 아빠랑 먹어봐. 아빠 กิน 로아 กิน 로아 กิน 아빠 กิน <laughs> ไม่เอาแล้วอ๋อ엄마 엄마 엄마 응.
君の虜になってしまえばきっと。
โรฮาบอกไปกินกันเอง
แสดงว่าอันนี้อร่อยค่ะเพราะว่าเขาว่าเรื่องเยอะเกี่ยวกับกินแล้วก็ใครอยากให้มะม่วงทำเมนูอะไรคอมเมนต์เลยค่ะมะม่วงจะลองทำนะคะโอเค
อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับ ออมุกหม้อไฟของมะม่วงนะครับ ตอนนี้คุณมี plan จะกลับเกาหลีหรือเปล่าครับ
อืม
เร็วๆนี้ใช่ไหม
อืม
ก็จะกลับเกาหลีแล้วนะครับหรือว่าตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วก็ไม่รู้นะ
เออ
เทปนี้ออนเมื่อไหร่ไม่รู้
อืม
แล้วก็จะกลับไปทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเพราะว่าเขาอ่ะจะกลับไปคนเดียวกับลูก
เหรอ อ๋อ고맙습니다 엄마 거
แต่เขาอ่ะบังคับให้ผมไปส่งด้วย
แต่ว่ามะม่วงนะคะครั้งเนี้ยไปเกาหลีเพราะอะไรเนี่ย big problem นะคะ
Big problem
<laughs>
ปัญหาใหญ่จะให้ผมไปส่งด้วยผมก็จะไปสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึง10 วันประมาณเนี้ยครับก็ไปส่งเขาแล้วก็กลับมาทำงานถ่ายละครต่อ ก็แม่ลูกเขาจะทิ้งผมไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน
รู้ไหม
EP หน้าๆนะครับผม
ค่ะ
สำหรับ EP นี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Fat Mango ด้วยนะครับ Fat
แมงโก้
Mango Channel บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ลำหรือเปล่าเนี่ย
เก่งจัง
บ๊ายบาย